สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรามีองค์กรถึง สาม องค์กรด้วยกันนะคะ เข้ามาร่วมช่วยเหลือเพื่อพัฒนาชุมชน ช่วยเหลือผู้ยากไร้ในเขต องค์การบริหารส่วนตำบล Salaya ค่ะ โดยมีองค์การบริหารส่วนตำบล Salaya นายกทิพวรรณ ขำอาจค่ะ สวัสดีค่ะ และมีมูลนิธิ
ภาษา
ผัสสะบริสุทธิ์นะคะ โดยคุณ
นัช
ณัชชารี
ขุนไก่
ขุนไกรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ อีกหนึ่งมูลนิธินะคะ นั่นก็คือมูลนิธิหลวงตาน้อยค่ะ โดยท่านประธานมูลนิธินะคะ คุณชิสนุพงษ์ณสงขลาและคุณวิรัญยุพาณสงขลาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
งั้นเรามาเริ่มจาก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเลยนะคะ หรือว่านายกนกของเราค่ะรู้สึกอย่างไรบ้างที่เรามีมูลนิธิมาร่วมมือกับเรา แล้วก็อยากจะให้ท่านนายกได้พูดอะไร นิดนึงค่ะ
ค่ะก็ต้องขอบพระคุณนะคะทั้งสองมูลนิธิเลยนะคะที่ได้เข้ามาช่วยเหลือนะคะในการดำเนินการของอบตอย่างที่เราเคยคุยกันไว้ในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะคะที่เราได้ดำเนินการกันไปแล้วในจุดหนึ่งร่วมกับทาง Salaya Channel เนี่ย ทีนี้พอได้ทั้งสองมูลนิธิเนี่ยเข้ามาให้ความช่วยเหลือกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยก็ต้องถือว่า เป็น อ่าเป็น เป็นบุญที่จะส่งไปถึงกับผู้ด้อยโอกาสต่างๆนะคะที่จะได้รับโอกาสตรงนี้นะคะซึ่งตรงนี้ผู้ด้อยโอกาสของเราเนี่ยในเขตอบต.Salaya เนี่ยยังมีอีกเยอะนะคะที่เป็นทั้งผู้ด้อยโอกาส ผู้เปราะบางผู้ป่วยติดเตียง ที่กำลังรอ
ความช่วยเหลือ
ให้เราความช่วยเหลือต่างๆจากทางเราเพราะบางทีเนี่ยต้องบอกเลยโดยส่วนตัวของอบต.เองนะคะในการช่วยเหลือต่างๆเนี่ยบางทีเราอาจจะได้ไม่ทั่วถึงอาจจะได้ไม่ครอบคลุมถ้าเราได้ทางมูลที่ทาง มูลที่ต่างๆหรือผู้ใจบุญต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือกันเนี่ย การส่งต่อการส่งต่อของอบต.จากของมูลที่ต่างๆผ่านอบต.ไปเนี่ยคงจะลงได้ถึงนะคะทั่วถึงด้วยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ก็ถึงว่าอันเนี้ยต้องถือว่าเป็นความโชคดีนะคะของทางอบต.เราด้วยและก็ของผู้ด้อยโอกาสต่างๆด้วยนะคะที่จะได้รับ น้ำใจได้รับ บุญต่างๆที่ทุกๆท่านนะคะได้ช่วยกันตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งสองมูลนิธิด้วยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วนั่นก็คือในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบล Salaya นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของมูลนิธิผัสสะบริสุทธิ์นะคะว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้าง โดยพี่คิมค่ะ พี่ณชลีขุนไกรค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะพี่ณชรีขุนไกรนะคะก็เป็นผู้แทนของมูลนิธิภาษาบริสุทธิ์นะคะวันนี้ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้ทั้ง รู้จักมูลนิธิหลวงตาน้อยซึ่งรู้จักมานานแล้วนะคะซึ่งซึ่งได้ร่วมบุญกันมาแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านนายกนะคะที่มีโครงการดีๆแบบนี้นะคะค่ะก็อย่างไรก็ดีก็ต้องฝากมูลนิธิน้องใหม่นะคะส่วนเรื่องมูลนิธิที่มาของมูลนิธิก็คือท่านอาจารย์สุภวรรณกรีนนะคะท่านท่านได้ดำริไว้นะคะสอนในเรื่องของ แก่นธรรมในเรื่องของธรรมะซึ่งสืบทอดมาจาก การนำสอนของพระพุทธเจ้านะคะให้กับประชาชนหรือชาวโลกนะคะให้รู้จักตัวตนให้รู้จักรู้จักการพาตัวใจกลับบ้านนะคะเป็นอาการพาตัวใจกลับบ้านซึ่งการพาตัวใจกลับบ้านทุกคนจะต้องรู้จักตัวเองรู้จัก พาจิตพากายพาใจนะคะค่ะที่มาของมูลนิธิภาษาบริสุทธิ์นะคะต่อไปทางท่านอาจารย์สุภวรรณกรีนนะคะก็ยังมีโครงการหยอดกระปุกโครงการหยอดกระปุกก็จะมากับลูกศิษย์ท่านอาจารย์นะคะผ่านทาง YouTube ก็ดีที่ติดตามท่านอาจารย์สุภวรรณอยู่นะคะหรือลูกศิษย์ที่ไปอบรมสอนผ่านทางไลฟ์นะคะผ่านซูมท่านสอนมาจากประเทศอังกฤษนะคะซึ่งเดือนหน้าก็ก็จะมีการอบรมเหมือนกันแล้วก็จะมีโครงการอีกโครงการหนึ่งที่ช่วงโควิดนะคะปีที่ผ่านมาปีหกสามโควิดระบาดหนักท่านอาจารย์ก็เลยคิดโครงการปันน้ำใจก็เป็นถุงยังชีพนะคะให้กับ ผู้มีรายได้น้อยผู้ป่วยติดเตียงอสมอสมก็จะนำพาไปเยี่ยมต่อไปส่งต่อนะคะซึ่งเป็นโครงการนี้ก็ได้การโมทนาบุญมาจากลูกศิษย์ท่านอาจารย์คนละห้าร้อย สองร้อย สามร้อยซึ่งก่อให้เกิดเป็น เป็นท่านท่านจะบอกว่าเป็นกิ่งไผ่เป็นกอไผ่เพื่อแตกออกมาได้ได้เป็นกำลังนะคะเพื่อเพื่อเป็นปัจจัยไปซื้อของมาใส่ถุงยังชีพแล้วก็ไปส่งต่อวันนี้ก็ถือโอกาสดีมาส่งต่อกับทางอบต.ศาลายานะคะกับท่านนายก ท่านนายกนกนะคะที่มีโครงการนี้ขึ้นมาค่ะ ก็ก็ก็ฝาก มูลนิธินะคะของของภาษาบริสุทธิ์ซึ่งจะอยู่ที่ซอยดาวทองสองนะคะเชิญแวะชมได้ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วนั่นนะคะก็คือในส่วนของมูลนิธิผัสสะบริสุทธิ์นะคะเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของมูลนิธิหลวงตาน้อยค่ะว่าจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกท่านก็คือวันนี้ทางมูลนิธิหลวงตาน้อยนะคะ ก็รู้สึกว่ายินดีที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับท่านนายกทิพวรรณหรือขอเรียกนิกเนมนายกนกนะคะ จะได้สนิทกัน แล้วก็มูลนิธิผัสสะบริสุทธิ์นะคะเราก็ถือว่าเป็นการร่วมมือที่จะช่วยเหลือสังคม จะพากันเดินไปให้ผู้ด้อยโอกาสภายในสังคม ซึ่งเป็นจุดหนึ่งถึงจะไม่ ไม่มากถึงจะเป็นส่วนเล็กๆของสังคมแต่เราก็ยินดีที่นายกนกท่านเปิดโอกาส เพราะว่าข้อมูลอะไรอยู่ในมือท่านนายกหมดแล้วว่า ผู้ที่ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางคนชราหรือผู้ป่วยติดเตียงท่านนายกจะลงพื้นที่บ่อยท่านก็มีข้อมูลส่วนมูลนิธิหลวงตาน้อยไม่มีข้อมูลก็จะมาพึ่งพึ่งบารมีท่านนี่แหละมูลนิธิหลวงตาน้อยเราก็จะให้เป็นพวกถุงยางชีพพวกเครื่องอุปโภคบริโภคพวกผ้าอ้อมหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเราได้รับบริจาคมา ซึ่งการรับบริจาคมานี่เราก็จะขออนุญาตประธานหมู่บ้าน ถ้าประธานหมู่บ้านอนุญาตเราก็จะเข้าไปบอกบุญถ้าได้บอกบุญคือเราไม่ขอรับเป็นปัจจัยทางมูลนิธิหลวงตาน้อยนี่เราไม่มีองค์กร ภาครัฐภาคเอกชนช่วยเหลือเราแต่เราก็ต้องดูแลตัวเองของเราเองก็คือไปขอรับบริจาคขอความเมตตาจากหมู่บ้านต่างๆที่เขาบริจาคเป็นสิ่งของที่เหลือใช้เราได้มาเราก็จัดเก็บเป็นสามส่วนส่วนแรก ที่ผู้ใจบุญเขาบริจาคมานี่เป็นส่วนที่ดีพร้อมใช้งานเป็นของใหม่เราก็เก็บไว้บริจาคต่อส่วนที่สองก็คือส่วนที่ชำรุดเสียหายแล้วเราก็เอาเข้าโครงการฝึกวิชาชีพโครงการฝึกวิชาชีพก็มีโครงการตัดเย็บเสื้อผ้าดัดผมเสริมสวยซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าโภชนาการอะไรประมาณนี้แหละค่ะ อ่าเราก็เอาเข้าไปโครงการฝึกวิชาชีพเราจะให้น้องๆภายในมูลนิธิได้มีโอกาสได้สัมผัส สิ่งของที่มันเสียหายแล้วนี่เอามาซ่อมเป็นการรียูสซ่อมให้ได้ใช้ มีอยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเราก็นำเก็บไว้ไปบริจาคต่อหนึ่ง ส่วนที่สามก็คือส่วนที่บางผู้ใจบุญบางท่านก็บริจาค มาเป็นส่วนที่ใช้ไม่ได้ เราก็เอาไประดมทุนคือเอาไปขาย ชั่งกิโลขายเป็นเศษขยะเป็นอะไรเราก็เอานำปัจจัยนำเงินเหล่านั้นกลับเข้ามามูลนิธิเพื่อจะบริหารโครงการเหล่านี้เพื่อจะมาดูแลพวกน้องๆซึ่งผู้ด้อยโอกาสอยู่ในมูลนิธินี่ มีหลายประเภทก็คือผู้ด้อยโอกาสเป็นเด็กกำพร้าพวกที่ติดยาเสพติดแล้วก็คนพิการแล้วก็เป็นผู้ต้องขังที่พ้นโทษออกมาผู้ต้องขังพ้นโทษออกมาเราก็ให้โอกาสเขาที่เขาจะเป็นคนดีในสังคมเขามีความมุ่งมั่น ที่จะเป็นคนดีเพื่อที่จะยืนได้ในสังคมเราก็รับมาฝึกวิชาชีพให้เขามีเกิดทักษะถ้าเขาเกิดทักษะแล้วเขาก็สามารถที่ว่า จะไปเปิดร้านหรือเปิดอะไรเขาจะมีรายได้เลี้ยงตัวเองไม่เป็นปัญหาสังคมแล้วก็ครอบครัวเป็นการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพวกเหล่านี้ให้เขามีคุณธรรมจริยธรรม เราจะมีการอบรมทุกวันอังคาร มีการสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็มีพวกคณาจารย์มาอบรมคุณธรรมจริยธรรมด้านจิตใจภายในมูลนิธินะคะแล้วก็ได้รับความเมตตาจากท่านประธานนี่แหละ พอเสนอโครงการอะไรไปท่านประธานก็รีบอนุมัตินะท่านประธานท่านประธานก็อนุมัติให้ค่ะได้รับความเมตตาจากท่านประธานค่ะก็ขอขอบพระคุณท่านประธานนะคะที่มีเมตตา ค่ะก็นี่แหละค่ะก็คือสิ่ง ที่วันนี้มีความรู้สึกก็คือรู้สึกดีใจที่ทางอบต.ซึ่งนายกนกนะให้โอกาสเราได้เข้ามาร่วมมือ ที่จะดูแลสังคมเปิดโอกาสให้เรา ก็ถือว่าเราก็มีชุมชนเราก็มีมวลชน อีกหนึ่งมวลชนสองมวลชนอย่างนี้เราก็ดีใจแล้วเป็นเป็นแรงบันดาลใจให้เราที่จะสามารถช่วยเหลือสังคมต่อไปได้นะคะเราจะไม่ท้อถอยก็จะช่วยกันสังคมก็จะพึ่งบารมีนายกนก <laughs> ค่ะ ค่ะ
ในนามในนามตัวแทนมูลนิธิหลวงตาน้อยนะครับ ยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้ร่วมโครงการดีๆอย่างเงี้ยนะครับ ถึงอาจบางสิ่งบางอย่างอาจจะได้ ได้ของไม่มาก หรือว่าได้มากได้น้อยก็สุดแท้แต่กำลังที่เราจะหาให้ได้ แต่ก็เต็มใจยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ร่วมโครงการนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกนกด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราได้เข้ามามีส่วนร่วมด้วย ขอบพระคุณครับ
ค่ะก็ในส่วนของอบต.ศาลายานะคะต้องขอบคุณนะคะมูลที่พัสบริสุทธิ์นะคะ และก็มูลที่หลวงตาน้อยนะคะที่ได้มาร่วมกับอบต.ศาลายาของเราในการจัดทำโครงการดีๆสู่ผู้ยากไร้สู่ผู้ด้อยโอกาสตรงนี้นะคะ ก็ต้อง กล่าวขอบคุณมากๆเลยค่ะทุกท่านนะคะที่มาร่วมกันนะคะในการทำกิจกรรมดีๆสู่ผู้ด้อยโอกาสในครั้งนี้นะคะ ก็คงจะเป็น เรื่องราวดีๆนะคะในการได้ทำบุญร่วมกันระหว่างท้องถิ่นระหว่างมูลที่ระหว่าง มูลที่ในชุมชนกับอบต.ของเราที่ดูแลพื้นที่กันอยู่นะคะก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วนี่นะคะก็คือเรื่องราวดีๆนะคะที่เกิดขึ้นในชุมชนของเราเป็นความร่วมมือที่ดีเป็นการสร้างบุญร่วมกันที่ดีนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วชุมชนของเราเนี่ยไม่เคยทอดทิ้งประชาชนนะคะ และนี่ค่ะเป็นเพียงหนึ่งโครงการนะคะแต่คาดว่าเราจะต้องมีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนใช่ไหมคะ ในที่นี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะวันนี้ที่มาร่วมพูดคุยกันนะคะขอขอบคุณมูลนิธิหลวงตาน้อยนะคะ ขอขอบคุณมูลนิธิผัสสะบริสุทธิ์ค่ะ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะนายกนกนะคะขอบคุณค่ะ ค่ะแล้วในครั้งนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อน แล้วเรามาพบกันนะคะกับเรื่องดีๆ ติดตามกันได้ใน Salaya Channel ครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ